นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เลขานุการ สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมพิธีฌาปนกิจศพมารดาของนายอำนาจนันทหาร ประธานบิสคลับภาคเหนือค่ะ
ที่บริเวณสุสานหลวงเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดและนายธีรยุทธ์ฉันติกุล นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรี นายรณกิจก่อประภากฤษประธานสภา นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้เข้าร่วมพิธีฌาปนกิจศพคุณแม่แสงล่านันทหาร มารดาของนายอำนาจนันทหาร ประธานบิสคลับภาคเหนือโดยได้รับเกียรติจากนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและผู้พิพากษาศาลจังหวัดแม่สอดเป็นประธานวางพระไตรมหากุศล และมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและเอกชนแขกผู้มีเกียรติและกัลยาณมิตรเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้กันอย่างคับคั่งเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่คุณแม่แสงล่านันทหารในครั้งนี้ด้วยคุณแม่แสงล่านันทหารเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปรักและเคารพประกอบกับมีบุตรหลานมากมายที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจึงมีทุกภาคส่วนมาร่วมส่งคุณแม่แสงล่ากันอย่างพร้อมเพรียง คุณแม่แสงล่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเสียชีวิตในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยวัยชรา สิริอายุรวม แปดสิบสอง ปี
ขอนิมนต์พระอธิการอภัสโร รูปที่สี่ขอนิมนต์พระอธิการกิ่งกิติปัญโย รูปที่สี่พระธรรมนูญครับ ทั้งสามรูปนิมนต์ครับ